สวัสดีครับ อันนี้ผมเอก keyyellow นะครับ อันนี้เรามาทำ Camry ปี สองพันสิบสอง นะครับ เราต้องมีการรื้อรถก่อนนะฮะ เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะดอกหายหมดนะครับ ครับผม เป็น Camry ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ อ่าฮะ เราเปิดรถเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้เราต้องรื้อเพื่อจะมาทำชิปนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราทำงานเกี่ยวกับรถอยู่นะครับ เป็น Camry นะครับ ที่ผมคุยเมื่อกี้นะครับ อันนี้เรากำลังรื้ออยู่นะครับ เพื่อที่จะหากล่องนะครับ อ่า ลูกค้าอย่าตกใจนะครับ นะฮะ อันนี้ครับ ช่วยกันหานะครับ เห็นไหมครับอันนี้นะฮะ ดอกนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราลองไปแล้ว ทีนี้เราแมทข้อมูลแล้ว อันนี้คือ เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่นะครับ เราจะเทสระบบ ระบบรีโมทนะครับ ไม่ใช่ระบบ ล็อกครับ unlock นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกครับ unlock นะครับ นี่ครับ แล้วดูเสียบกุญแจเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ไฟ security ดับนะครับ คันนี้คือดอกหายครับ ไฟขึ้นไหมครับ นี่นะฮะ ทดสอบด้วยคันเร่งครับ นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ช่างกุญแจครับ